สวัสดีครับ วันนี้ Pixel Service นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตรวจสอบอสัญญาณ Wi-Fi หรือว่าสัญญาณ Wireless ของตัว เครื่อง เอ็น วี อาร์ นะครับ หรือว่าเครื่องบันทึก ใช้กับชุดกล้อง Wi-Fi นะครับผม เริ่มต้นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดตัว แอปพลิเคชัน ชื่อ Wi-Fi Analyzer นะฮะ นี้เลยครับ ดาวน์โหลดตัวนี้ใช้ได้เฉพาะ Android นะระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับผม ดาวน์โหลดมามาก่อนเลยครับ เมื่อดาวน์โหลดปั๊บเนี่ย มาที่ตัวเครื่องบันทึกครับผม อันดับแรกครับคลิกขวาครับแล้วก็เข้า System Setup ครับแล้วก็ มาที่ เมนู Network Setup นะครับ หลังจากมานี้ที่เมนู Network Setup ปั๊บเนี่ยเราต้องมาที่เมนู Wi-Fi Setup ครับ อ่าอ่าตอนนี้เราจะมาที่อ่าหน้า Wi-Fi Setup นะครับผม อ่าอันดับแรกเลยผมแนะนำก่อนนะครับว่าตัวแอปพลิเคชันนะฮะถ้า เราไม่ อ่าตั้ง อ่าตรง Channel อ่า Wi-Fi Channel เนี่ย เราจะต้องตั้งเป็น Channel Wi-Fi ก่อน ถ้าเราไม่ตั้งเป็นตัวเลข Channel Wi-Fi เนี่ย ตัวแอปพลิเคชันจะไม่เจอนะครับ จะไม่เจออ่า ตัวคลื่น ตัว Wi-Fi ของตัว เอ็น วี อาร์ นะครับ อลองดูก่อน อ่าตอนนี้ผมเปิดมาแล้ว ผมล็อกอิน Wi-Fi ของ Office นะครับ เป็น เป็นอยู่ในวงวงแลนเดียวกันกับตัว เอ็น วี อาร์ นะครับ ก็คือ Pixel Office นะครับ อ่าตอนนี้เราสังเกตได้ว่าคลื่นความถี่ นะครับ จะอยู่ที่ประมาณอ่า ร้อยหกสิบนะครับ ก็ ถ้าเป็น อ่าตัวนี้เป็นเป็นเป็นคลื่นคลื่น Wi-Fi หมดเลยนะครับ ก็ถ้าคลื่น Wi-Fi ลบต่ำกว่า เก้าสิบ เนี่ย ก็แสดงว่า Wi-Fi ตัวนั้นยังไม่สามารถจะไม่นิ่งพอที่จะสามารถจะ Connect หรือว่าใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิน เก้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยถือว่าโอเค แต่ว่าถ้ามันแกว่งระหว่างอ่าเก้าสิบ นิดๆแล้วก็อ่าลบเก้าสิบ ลงมาเนี่ย ก็แสดงว่า ก็ยังไม่ไม่ถือว่าไม่ไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เจอตัว เอ็น วี อาร์ Wi-Fi นะครับ อ่า อันดับแรกเรามาที่ ตัวนี้เลยครับ Channel Wi-Fi นะครับอ่า Wi-Fi Channel นะครับ แล้วก็อ่าผมสมมุติว่า ผมตั้งไว้ Channel ที่ สิบสาม นะครับอ่าเอาผมเอา Channel หนึ่ง ก่อนแล้วกัน อ่าผมตั้งไว้ที่ Channel หนึ่งฮะ แล้วก็กดโอเค อ่า แล้วก็รอให้ เซฟนะครับ เซฟตัวตัวตัว เครื่องบันทึกได้เซฟข้อมูลแป๊บหนึ่งอ่า อ่า ตอนนี้มันทำการเซฟเรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้สัญญาณ Wi-Fi ของเราก็อยู่ที่ประมาณ สอง ขีด นะครับ สอง ขีดนี่ถือว่าระดับดีนะครับ สาม ขีดถึง สี่ ขีดถือว่าดีมากนะครับ สอง ขีดนี่ถือว่าระดับดี ถ้า หนึ่ง ขีดนี่ถือว่าระดับ แย่นะครับผม อ่า ตอนนี้เราเจอละ อ่า เนี่ยเป็น เส้นสี ม่วงนะครับ ตอนนี้เราเจอ Wi-Fi แล้ว ตอนนี้ผมไว้ที่คลื่นความถี่อ่าผมไว้ที่ Channel Wi-Fi อยู่ที่ Channel หนึ่งเห็นไหม สีม่วง ตอนนี้ก็จะดูไปเลย สัญญาณตอนนี้ผมก็จะอยู่ใกล้มากนะฮะ แต่ว่า Channel หนึ่งนี่ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ลบสี่สิบถึงห้าสิบลบห้าสิบนะครับ ก็จะวิ่ง ก็จะแกว่งไปมานิดนึงนะครับ อ่า ถือว่ายังโอเคฮะ ยังโอเคอยู่ อ่า ต่อไปผมจะเปลี่ยนไปเป็น Channel ที่สิบสามนะครับ อันนี้คือ จากหนึ่งไปสิบสามเลย อ่า โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะ ตอนนี้อยู่ Channel หนึ่งนะครับ อยู่ Channel หนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็น Channel สิบสามนะครับ ก็จะอยู่ที่ อ่าวงกลมก็จะอยู่ที่ อ่า สิบสาม มาแล้วฮะ อ่า ก็จะลดนิดนึงก่อนนะครับ อ่า ก็จะคู่ตีคู่มากับ อ่า Pixel Office นะครับ อ่า แอปตัวนี้ไว้ อ่า Wi-Fi Analyzer นี่ไว้สำหรับ อ่า test นะครับ เอาไปยัง เอาไปยังจุดติดตั้ง เอามือถือเนี่ยติดตั้งแอป แล้วก็เอาไปยังติดตั้งตัวติดตั้งที่เราจุดที่เราจะติดตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ test ดูสัญญาณนะครับว่า สัญญาณเนี่ยมันดีหรือเปล่า ถ้ามันต่ำกว่า เก้าสิบ หรือแนะนำผมแนะนำให้ประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยก็ ก็จะแย่นิดหนึ่งนะครับ ก็ ก็ ก็เอาไป ไปอย่าง อย่างจุดติดตั้งไว้อย่างจุดติดตั้งของตัว ตัวกล้อง Wi-Fi ได้นะครับ อ่า ติด เสริมนิดนึงนะครับ การ ตั้ง Wi-Fi Channel นะฮะ หนึ่ง เราต้องตั้งอย่าให้ Wi-Fi Channel นั้นชนกันนะฮะ วิธีตั้งไม่วิธีดูแบบไม่ให้ Wi-Fi Channel ชนกันเนี่ย เรามาที่ตัวแอปตัวนี้ได้นะครับ มาที่กดที่เป็นรูปดวงตาครับ อ่า แล้วก็เลือก เอ พี List ครับ อ่า อันนี้ขึ้น เอ พี List มาแล้วนะครับ ตัว แอปนะครับ แอปพลิเคชันก็จะบอก ชื่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Channel Wi-Fi ที่ตัวที่ใช้อยู่นะครับ ก็พยายามตั้งหลีกเลี่ยงไม่ให้ Channel นั้นชนกัน หรือว่าให้ห่างกันนะครับ จะห่างกันแนะนำให้ห่างกันให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าห่างได้นะครับ ก็สมมติว่าตัว Wi-Fi ที่เราใช้กับโทรศัพท์อยู่เนี่ย อยู่ Channel หก นะครับ หรือว่า Channel หนึ่ง สมมติ Channel หนึ่ง ตัว เอ็น วี อาร์ Wi-Fi ของเรานะ ก็ต้องตั้งไว้ที่ประมาณ Channel สิบสาม เลยก็ดีนะครับ เพื่อให้หลีกเลี่ยงการชน ไม่ตัวช่องสัญญาณ Channel หรือว่าช่องสัญญาณ Wi-Fi นั้น <coughs> ทับซ้อนกันนะครับ